ลดต้นทุนได้หลายอย่าง ลดเวลา ลดปุ๋ย ลดทุกสิ่งทุกอย่าง เรามีเวลาไปนั่งเล่น Facebook ด้วย เล่นไลน์ด้วย
หน้ายางตายนึ่งครับแต่ก่อนมันจะแห้งหน้ายางพอกรีดต้นยางมันไม่มีน้ำยางออกครับ
ค่ะ
หลังจากที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์บานเย็น น้ำยางก็จะเพิ่มมากขึ้น เปอร์เซ็นต์ก็จะสูงขึ้นค่ะ
อือฮึ
ขณะที่กรีดหน้ายางก็จะนิ่มกว่า
อืม
ก็รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะค่ะ
นะครับแล้วปาล์มเป็นอะไรที่แก้ยากมาก
ค่ะ
และตรงนี้ทำให้ผมประหยัดค่าปุ๋ยครับ
ค่ะ
ประหยัดค่าปุ๋ยมากๆค่าปุ๋ยนี่คืออาจจะเรียกได้ว่าลดลงครึ่งต่อครึ่งเลย
ตอนนี้นะครับไล่หมอปลาเนี่ยแต่มีคนเข้ามาดูทุกวันเลย มาดูว่าทำไม มะเขือเทศที่เนี่ยมันถึงงามลูกของเขาเนี่ยมันจะผิวมันจะสวยมาก จนแม่ค้าบอกว่า มันเหมือนลูกเท่ากับไข่ไก่เลยนะ การปลูกผักเนี่ย โอกาสที่จะขาดทุนมันสูงดินก็แข็งเหมือนเดิมฮะเนี่ยดินแข็งมาก นะ แต่ดูฮะนี่คือพืช5 วันนะครับ เขากินปุ๋ยแล้ว รากเขาเนี่ยสามารถหากินได้ปกติแล้ว แค่เพียงระยะเวลา5 วันดูสภาพ ต้นมะเขือเทศ จะให้สังเกตนะครับ ว่าดินตรงนี้มันเค็มด้วย เห็นไหมเพิ่งใส่น้ำไปเมื่อวานดูขี้เกลือขึ้นเลยนะเนี่ยที่เราเก็บอยู่เนี่ยนะทั้งที่มันเก็บมานานเลยเนี่ย ลูกของเขาเนี่ยมันจะผิวมันจะสวยมาก จนแม่ค้าบอกว่า มันเหมือนลูกเท่ากับไข่ไก่เลยนะฮะ ตอนนี้นะครับไล่หมอปลาเนี่ยแต่มีคนเข้ามาดูทุกวันเลย มาดูว่าทำไม มะเขือเทศที่เนี่ยมันถึงงามทำไมผักตรงนี้มันถึงงามเราก็แนะนำว่าเราก็ใช้สารตัวนี้ในการปลูก ปกตินะฮะคนบ้านนอกเราเนี่ย ใช้ ผลิตภัณฑ์ตัวไหนแล้วก็แล้วแต่เนี่ย นะ เมื่อรู้ว่าดีเนี่ย จะไม่บอกต่อใคร ก็จะแกะฉลากกันทิ้งนะฮะเขาเรียกว่ายาไม่มีฉลากแต่อันนี้ฮะเรามีฉลากให้ดูแล้วฮะบานเย็นสารปรับสภาพดินนะฮะให้ราก ออกเยอะๆให้รากหากินง่ายๆ ประหยัดปุ๋ยประหยัดแรงงาน แต่ถ้าทำตามที่หมอปลาบอก ต้องใช้คู่กับ น้ำหยดครับถ้าคุณปลูกมะเขือเทศไม่ได้แบบนี้นะให้มาส้นตีนมันถีบหน้าผมไปเลยแต่คุณต้องใช้ระบบน้ำหยดนะ การที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ ไอสารปรับสภาพดินบานเย็นเราทำง่ายมากเลยแค่เราเอาน้ำนะฮะ เราก็ใช้ผลิตภัณฑ์บานเย็นตัวนี้ ผสมกับน้ำไปเลย เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำหลายลิตรก็ได้เนี่ย แล้วก็เขย่าเนี่ย เพราะเราใช้ระบบน้ำหยดแล้วเราก็เอาน้ำ ตัวที่มีสารของบานเย็นเนี่ย ใส่ในท่อนี่เลยครับ ท่อตัวเนี้ยเห็นไหม เนี่ย ใส่ในท่อไปเลยเนี่ย ใส่ในท่อทิ้งไปเลยพอเราเปิดน้ำปั๊บไอสารปรับสภาพดินบานเย็นเนี่ยมันก็จะไหลลงพืชทุกต้นเลย นี่คืออีกหนึ่งวิธีการที่ทำให้พวกเราเนี่ย ลดต้นทุนได้หลายอย่าง ในการทำระบบน้ำหยดในการปลูกผักเนี่ยจะให้งามแบบนี้มันยากนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ถ้าเราไม่มีสารตัวปรับสภาพดินเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ และทำให้ผิวของมะเขือเทศเนี่ยสวยมาก เป็นที่ต้องการของตลาด แปลงนี้มีอยู่ที่ประมาณ 4,000 ต้น เราเก็บวันหนึ่งเป็นตันนะฮะ วันหนึ่งเป็นตันนะครับ และถ้าได้มะเขือเทศราคาดีด้วย ไม่ต้องถามเลย รวยอย่างเดียวครับ เกษตรกรไม่จนอีกต่อไปนะครับ บานเย็นดีจริงๆนะผมหมอปลาหมอผีและเกษตรกร บานเย็นหมอปลาขอรับประกันว่ามันดีจริงๆฮะ ลดต้นทุนลดทุกอย่างฮะบานเย็นดีจริงๆครับหมอปลาการันตีด้วยอาชีพหมอผีและเกษตรกรฮะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้เคยประสบปัญหามาก่อนปัญหาอะไรคะ
หน้ายางตายนึ่งครับแต่ก่อนมันมี
ลักษณะมันเป็นยังไง
มันจะแห้งหน้ายางพอกรีดต้นยางมันไม่มีน้ำยางออกครับ
ค่ะ
เลยต้องหยุดทิ้งมันไปนะครับต้นมันเป็นพวก ไอ้ รากมันดูดน้ำไม่ดูดน้ำยางมาไม่ได้ครับน้ำเลี้ยงลำต้นมันไม่มีมันก็เลยตาย
ก็คือว่ารากมันไม่ดีน้อย
ครับ
หลังจากที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์บานเย็น น้ำยางก็จะเพิ่มมากขึ้น เปอร์เซ็นต์ก็จะสูงขึ้นค่ะ
อือฮึ
ขณะที่กรีดหน้ายางก็จะนิ่มกว่า
อืม
ก็รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะค่ะ
ก็มาใช้ผลิตภัณฑ์บานเย็นนะครับ
ค่ะ
ไป เขาบอกพ่นตามลำต้นบ้างราดน้ำดินบ้าง
อืม
น้ำรากมันก็ ทิ้งไว้สักพักก็ดีขึ้น
ค่ะ
ออกมาปกติเหมือนเดิม
แล้วผลผลิตตอนนี้กับตอนนั้นต่างกันเยอะไหม
ต่างกันเยอะครับ
เยอะยังไงคะ
ก็ตอนนั้นมันออกมาไม่น้ำยางทุกต้นมันก็ไม่มากครับเดี๋ยวนี้มันออกมาเยอะประมาณสัก
อืม
ไร่หนึ่งผมว่า แต่ก่อนออกประมาณ7 กิโลนะมันก็เป็น10
อา
กว่า
อ๋อก็คือว่าเยอะขึ้นใช่ไหมคะ
ครับเยอะขึ้นเปอร์เซ็นต์ยางก็ดีขึ้น
แล้ว ทั้งหมดเนี่ยพอเรามีการปรับเปลี่ยนวิธีการดูแลรักษาหมด โรคนี้หายไปเลยไหมคะ
หายครับหายไปเลย
หายทุกต้นเลยเหรอ
ทุกต้นเลยครับ
เหรอ
ว่าอยากจะมีบ้าน ราคาเป็นล้านไว้อยู่อย่างสบาย อยากมีเงินทองมากพอ เพียงพอให้ใช้จ่ายไม่ต้องวุ่นวายกับ
หลังจากที่เราได้น้ำยางมาเรามาทำยังไง
นะครับเราก็รับน้ำยางเราก็มาคืนชั่งกิโลครับว่า
ชม หลังจากที่เราชั่งน้ำหนักแล้ว
แล้วก็ตักน้ำยางไปทำเปอร์เซ็นต์คือ
ก็คือตักประมาณเท่าไหร่
0.85 ค่ะ
0.8
แล้วก็จะเอาเข้าไปชั่ง
ชั่งอีกรอบหนึ่ง
ค่ะอย่างเงี้ย
ปกติของเราก็ประมาณนี้ป่ะคะ
35
30แล้วน้ำหนักที่จากโรงงานกับของเรานี่ต่างกันเยอะไหมต่าง
ต่างกันครับ
นิดนึงหรือว่ายัง
นิดนึงครับ
ก็คือบวกลบนิดนึงไม่ต่างกันมาก
ครับ ไม่มากครับ
ขึ้นใช่ไหมคะ
มันก็ดีขึ้นยางออกขึ้นเปอร์เซ็นต์ก็ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เงินก็ได้มากขึ้น
<laughs> อันนี้ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกับเกษตรกรซึ่งขอบอกเลยว่าเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะคะและนั่นก็คือคุณธนวัฒน์เชื้อศรีสกุลนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้พื้นที่ทั้งหมดนะครับ50ไร่
ก็คือปลูกปาล์มน้ำมัน50
โดยประมาณ คือปาล์มเนี่ยเป็นอะไรที่ คือเขาต้องการธาตุอาหารบริเวณหน้าดิน
ก็คือดินเนี่ยคือสำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะ
สำคัญมากบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ทลายปาล์มเนี่ยอาจจะไม่ใหญ่มากนะครับแต่น้ำหนักเยอะมากๆทลายต้องใหญ่แล้วน้ำหนักต้องเยอะ
อืม
นะครับ
ก็คือต้องควบคู่ไปด้วยกัน
ครับแต่ เรื่องทลายเนี่ยจริงๆเราออกแบบได้
ใช่
ก็คือว่าเกษตรกรสวนปาล์มครับเขาสามารถออกแบบ ปาล์มของตัวเองได้ว่าต้องการให้หนึ่งต้นเนี่ยมีปริมาณมีจำนวนทลายปาล์มเยอะหรือน้อยแล้วก็ น้ำหนักมากหรือว่าน้ำหนักเบา
อืมคะ
ก็คือว่าการออกแบบทลายปาล์มครับยิ่งมีจำนวนทางใบเยอะครับจำนวนทลายจะเยอะนะครับ
ทางใบก็คือใบที่เราเห็นออกมานี่ใช่ไหมคะคุณ
ใช่ครับ ใช่ครับทางใบ
และนี่นะคะคุณผู้ชมก็คือเราจะวัดว่ามันควรจะใหญ่เล็กขนาดไหนก็คือต้องดูทะละ
ครับ ดูจำนวนทางใบ
แล้ว
ถ้าเราไว้ทางใบเยอะเนี่ยจำนวนทลายก็จะเยอะ น่าจะเป็นเกสรนะครับการผสมพันธุ์ระหว่างเกสรตัวผู้ตัวเมีย
ค่ะ
ครับซึ่งถ้าจำนวนทางใบเยอะเนี่ย เขาก็จะทำให้ออกทลายเยอะแต่ว่าเป็นทลายเล็กๆคือเราจะเห็นว่าเกษตรกรหลายๆท่านนะครับที่อื่นๆนะฮะเขาก็จะเน้นใส่ปุ๋ยโดยเฉพาะปุ๋ยเคมีเขาก็จัดหนักเลยใส่เยอะเลยบางครั้งนี่
อืมค่ะ อืม เหมือนว่าคิดว่าใส่ปุ๋ยเยอะก็จะได้ผลผลิตเยอะประมาณนี้เหรอคะ
ใช่ครับแต่จริงๆแล้วนะฮะถ้าใส่เยอะเกินไปเนี่ยสมดุลต้นไม้เสียทันทีครับ
ค่ะ
แล้วก็แทนที่ว่าจะได้ผลผลิตเยอะนะครับต้นไม้กลับดูดปุ๋ยได้น้อยลง
อืม
แต่เนี้ยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือทำยังไงก็ได้ให้ต้นไม้สามารถดูดปุ๋ยได้
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราก็ใช้สารปรับสภาพดิน
แล้วประสิทธิภาพการใช้ต่างๆที่เอามารวมกันเนี่ยทำให้เราได้รับผลผลิตที่พึงพอใจ
ครับ ครับ
ไหมคะ
ตอนนี้ สวนปาล์มผมนะครับเก็บเกี่ยวอยู่เฉลี่ยแล้วไร่ละ800ถึง1ตันต่อไร่คือก่อนหน้านี้ครับถ้าเป็นสวนปาล์มทั่วไปนะครับ
บ้างคะ ค่ะ
ผลผลิตเก็บเกี่ยวเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณ300ถึง500กิโลกรัมต่อไร่ต่อตันเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ แต่เราก็800นี่ถือเยอะมากเลยเนาะ
ถือว่าเยอะเกือบ2เท่าครับ
ค่ะ
บางเดือนที่ ปริมาณน้ำฝนนะครับดี เดือนนั้นน่ะอาจจะได้ถึงตันถึงตัน2เลยด้วยซ้ำนะครับแต่ในขณะที่บางเดือนที่แล้งๆอย่างช่วงนี้แล้ง
อ๋อ ค่ะ
ช่วงนี้แล้งผลผลิตจะลดลงหน่อยนึง
แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เราพอใจไหมคะ
ซึ่งก็เป็นธรรมดา ใช่ครับอยู่ประมาณ800-900กิโลกรัมต่อไร่ต่อตัน
อืม ค่ะแล้วนอกจากผลผลิตและผลกำไรเนี่ยในวันนี้เราพอใจมากน้อยแค่ไหนสำหรับการลงทุนทั้งหมด
พอใจมากครับ
ยังไงบ้าง
เพราะว่าเราลงทุนน้อยลงเยอะครับ จากเดิมที่ว่าเริ่มแรกผมก็ใช้ปุ๋ยเคมีนะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ยาฆ่าหญ้าด้วยนะครับ
อืม
ก่อนที่จะทำเกษตรผสมผสานแล้วก็ดูแลหน้าดินเนี่ยเราก็พลาดมานะครับแล้วปาล์มเป็นอะไรที่แก้ยากมาก
ค่ะ
ก็คือว่าถ้าเกิดเขากระทบเนี่ย นู่นเลย ถัดไปอีก8เดือน9เดือน10เดือนเลยกว่าสภาพสมดุลเขาจะกลับมา
อืม ค่ะ
และตรงนี้ทำให้ผมประหยัดค่าปุ๋ยครับ
ค่ะ
ประหยัดค่าปุ๋ยมากๆค่าปุ๋ยนี่คืออาจจะเรียกได้ว่าลดลงครึ่งต่อครึ่งเลย แล้วในขณะที่ การ ผลผลิต กลับสูงขึ้นเกือบ2เท่า
ค่ะ
ตรงนี้ครับนะครับสำหรับ ตัวปรับสภาพดินนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมผสมน้ำฉีด แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย ผมผสมในปุ๋ยเลยนะครับ ซึ่งทางบ้านเนี่ยผลิตปุ๋ยอินทรีย์เองอยู่แล้ว